ครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามครับ เมื่อวานท่องคาถา โอมอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงแล้วครับเที่ยงนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ได้หนึ่งหมื่นซับ ไวๆนะครับภายในหนึ่งเดือน ทำอะไรให้น้องครับ แต่ไม่รู้ไม่บอกนะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยว ให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องดู ว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ อ่าอันนี้มา เสนองานครับงาน ประกันนะครับ งานประกันครับ ก็เปิดช่องมาก็ เสนอ นำเสนอให้ลูกค้าดูครับ กับงานทำสีรถยนต์นะครับผม ส่วนตัวผมก็เป็น เอฟ ซี น้อง ติดตามตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะครับ ที่มาสมัครกับแม่หน่อยนะครับผม ก็เลยชอบเข้ามาชอบเสียงเสียงนะครับ แต่จริงๆแล้วผมติดตามตั้งแต่สาวน้อยตั้งแต่รุ่น พ่อสงกรานต์นะครับที่เขา ทำวงมานะครับ สมัยนั้นก็ ก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ อืมครับ ก็เป็น เอฟ ซี เก่านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมมาดูงานสีรถยนต์นะครับ อันนี้รถสไลด์ครับ อันนี้ประกอบแล้วเติมน้ำยาแล้ว คันเมื่อวานเนี่ย โดยช่างฟุก ว่าเติมน้ำยา น้ำยาให้แล้ว ตอนนั้นก็เก็บรายละเอียด ให้นะครับ
เอาเบิ่งที่มา ยาที่รถ
แรงดันเยอะมันเกิน สองร้อย
แรงดันใส่ อันนี้ได้ว่าได้แล้ว
ได้ไหมบ่ไหว
ได้ได้แล้วเปิด
เอ้า โอ้สายนี่ไม่ได้ใส่นี่ว่าห่างเอ้ย สายแรงดันมือนี่ มึงคอยเติมตัว
หลายโบด
คิดไปก่อน ถ่ายสักพักนึงหลังมันเข้าไปก่อน แล้วค่อยเติมอีก ให้มันเข้าไป เรื่อยๆอ่ะ จะไปเฝ้าได้น้ำใหญ่อ่ะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวมันนี่ ดันออก ขันหลายกับพวกเย็นนี่ คอมพังเลยดิ นี่นะคันเติมหลายอ่ะ อันนี้เติมน้ำยาแอร์นะครับผม น้ำยาแอร์ บริการน้ำยาแอร์ทุกระบบนะครับ งาน บริการลูกค้า ตลอดนะครับ นี่ครับ สู้นะครับผม น้ำยาแอร์แล้ว เดี๋ยวยังไม่เข้าไปนะครับทางเขาก็ผม ขอบคุณครับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ครับ ช่องคาถา ช่องอุ๋งอิงนะครับ ก็มีคนติดตามมาก อ่าร้อยกว่าครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอต่อไปนะครับแล้วก็ให้ได้หนึ่งหมื่นซับไวๆครับจะได้ทำอะไรให้น้องครับ ครับ ขอบคุณครับผม